ขั้นตอนการจดทะเบียนยกเลิกสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ โดยผู้ให้หลักประกัน หลังจากที่ผู้รับยินยอมให้ยกเลิก ผู้ใช้ระบบ ผู้ให้หลักประกัน ล็อกอินเข้าสู่ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ โดยชื่อผู้ใช้ กรณีบุคคลธรรมดา ให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน และกรณีนิติบุคคล ให้กรอกเลขทะเบียนนิติบุคคล จากนั้นกรอกรหัสแคปชา และคลิกเข้าสู่ระบบค่ะ คลิกเมนูจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ เลือกเมนูย่อย บันทึกคำขอยกเลิกสัญญาที่ได้รับความยินยอมจากผู้รับหลักประกัน และระบบจะแสดงหน้าจอบันทึกคำขอยกเลิกสัญญาที่ได้รับความยินยอมจากผู้รับหลักประกัน ท่านสามารถเลือกสถานะความยินยอม เป็นทุกสถานะความยินยอม และคลิกค้นหา เพื่อดูคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจทั้งหมด หรือระบุข้อมูลที่ต้องการค้นหา เช่นเลขทะเบียนสัญญา จากนั้นคลิกปุ่มค้นหาค่ะ ระบบจะแสดงคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจที่ท่านค้นหา คลิกปุ่มดึงงานเพื่อแจ้งยกเลิกสัญญาค่ะ ท่านสามารถดูรายละเอียดสัญญาหลักประกันทางธุรกิจได้ โดยคลิกปุ่มดูรายละเอียดสัญญา ให้ท่านคลิกปุ่ม แจ้งยกเลิกสัญญาค่ะ หากยังไม่มีการระบุวันที่ผู้ให้ได้รับหนังสือยินยอมให้ยกเลิก ให้คลิกที่ไอคอนปฏิทินด้านขวามือของท่านค่ะ จากนั้นให้กรอกรหัสแคปชาและคลิกถัดไปจนถึงหน้าผู้ชำระค่าธรรมเนียม ท่านจะพบกับหน้าจอผู้ชำระค่าธรรมเนียม จะและชื่อที่ใช้ในการออกใบเสร็จรับเงิน จากนั้นให้ระบุชื่อที่ใช้ออกใบเสร็จ โดยจะเลือกจากข้อมูลลูกหนี้ หรือผู้ให้หลักประกันก็ได้ค่ะ โดยในที่นี้จะขอเลือกข้อมูลจากผู้ให้หลักประกัน ระบบจะดึงข้อมูลผู้ให้หลักประกันมาแสดงค่ะ จากนั้นให้กรอกรหัสแคปชาและคลิกยืนยันคำขอ และคลิกตกลง เพื่อยืนยันการส่งคำขอให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้า จากนั้นให้ท่านดาวน์โหลดใบเปอิน เพื่อชำระค่าธรรมเนียมค่ะ โดยคลิกที่เมนูจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ เลือกเมนูย่อย ตรวจสอบสถานะคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ ท่านสามารถเลือกสถานะคำขอ เป็นทุกสถานะคำขอ และคลิกปุ่มค้นหาเพื่อดูคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจทั้งหมด หรือระบุข้อมูลที่ต้องการค้นหา เช่นเลขคำขอ เลขทะเบียนสัญญา จากนั้นคลิกปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจที่ท่านค้นหา จากนั้นคลิกดาวน์โหลดใบเปอิน เมื่อชำระค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้ว สถานะคำขอจะเปลี่ยนเป็นอนุมัติคำขอ โดยท่านสามารถดาวน์โหลดแบบแจ้งได้ค่ะ และเมื่อเจ้าหน้าที่การเงิน ลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ในใบเสร็จรับเงิน ในวันและเวลาราชการเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถพิมพ์ใบเสร็จ เก็บไว้เป็นหลักฐานได้ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการจดทะเบียนยกเลิกสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ โดยผู้ให้หลักประกัน หลังจากที่ผู้รับยินยอมให้ยกเลิกค่ะ